สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 2 มกราคม 2569 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดกลมเกตนุชนะครับ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณ 2 ตัวด้านล่างชุดเต็ม งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์เข้าตรงนะครับ คำนวณได้ 52 ทุกท่าน หวยออก 895 52 สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ ใครชอบสูตรคำนวณของอาจารย์ก็แคปหน้าจอ ไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอานะครับ ถ้าไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านได้ทุกท่าน ถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ทองเปลวนะครับ อาจารย์ให้ข้อมูลชุด 2 ตัว มาเป็นแนวทาง 4 ชุด ก็จะมี 08 18 28 แล้วก็ 58 นะครับ สำหรับหลักร้อยของอาจารย์คำนวณได้ 890 ทุกท่าน 890 ก็ไปจับมัดรวมกันเอานะครับ ต่อมาจะเป็นข้อมูลด้านล่างของอาจารย์นะครับ แถวบนทุกท่านมี 30 31 36 นะครับ ชุดกันของอาจารย์ก็คือ 03 13 แล้วก็ 63 ยังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์ทองเปลวนะครับ ใบนี้เป็นข้อมูลชุดล่างเหมือนกันนะครับ อาจารย์ให้มา 5 ชุดทุกท่าน ก็จะมี 30 35 31 36 แล้วก็ 53 มาต่อกันที่ข้อมูลด้านล่างของ อ.เต๋านะครับ ตัวเด่นของอาจารย์ผมลงไปแล้วก่อนหน้านั้นทุกท่าน เพิ่มเติมก็จะเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวนะครับ ที่อาจารย์ให้มาทั้งหมด 3 ชุดนะครับ ก็จะมี 31 32 แล้วก็ 33 อาจารย์ติดดาวเน้นมาให้เพิ่มเติม 2 ชุดนะครับ ก็คือ 32 กับ 33 ทุกท่าน ข้อมูลด้านล่างของอ.เต๋านะครับ 2 มกราคม 69 ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดประเสริฐนะครับ อาจารย์บอกว่างวดนี้ผมว่ามี 7 กับ 1 นะครับ ชุดที่ติด 7 เด่น 7 ของอาจารย์ก็คือ 57 ส่วนชุดที่เด่น 1 ติด 1 คำนวณได้ 14 นะครับ คำนวณได้ 14 ตามนี้ครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดนางนะครับ ใบนี้เป็นข้อมูล 2 ตัวด้านบนขนมไทยนะครับ เพิ่มเติมจะเป็นชุดที่อาจารย์ตัดออกไปให้บางส่วนนะครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดคนคอหวยนะครับ เป็นข้อมูลชุดสรุปด้านล่างโค้งสุดท้าย ชุดสรุปของอาจารย์ก็จะมี 30 93 90 นะครับ อาจารย์บอกว่าระวัง 40 ทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลสรุปด้านบนโค้งสุดท้าย ดูข้อมูลชุด 2 ตัวของอาจารย์ก่อนนะครับ ด้านล่างให้มา 3 ชุดนะครับ มี 16 14 แล้วก็ 46 สำหรับชุด 3 ตัวอยู่ด้านบนนะครับ ก็จะมี 416 614 แล้วก็ 146 ทุกท่าน ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ มาต่อกันที่แนวทางของแอดนานานะครับ เป็นข้อมูลฟาดชุดเดียวนะครับ 3 ตัว อาจารย์คำนวณได้ 709 นะครับ 709 2 ตัวก็จะมี 70 09 แล้วก็ 97 ตัวเลขของอาจารย์ชุด 2 ตัวถ้าชอบนี่เก็งได้หมดนะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมตีตั๋วไปกลับด้วยทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางชุดเน้นของแอดเอื้อยลานะครับ ข้อมูลด้านบน 3 ตัวคำนวณได้ 957 นะครับ 957 2 ตัว 57 ด้านล่างได้ 03 ชุดเดียวนะครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางตำไทยของแอดมะยมแดงนำโชค งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 2 ก็ลงไปด้านล่างนะครับ ส่วนชุด 2 ตัวของอาจารย์ผิดไปแต้มเดียวนะครับ อาจารย์คำนวณได้ 42 ทุกท่าน หวยออก 52 สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ วันที่ 2 เดือน 1 ปี 69 ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 2 นะครับ คำนวณได้ 2 ชุด 2 ตัวแถวบนนะครับ มี 32 82 แล้วก็ 72 ชอบ 62 ทุกท่าน 3 ตัวของอาจารย์ก็จะมี 862 562 แล้วก็ 262 นะครับ ต่อมาใบนี้จะเป็นแนวทางของแอด Pongjaidee นะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือใบตรงกลาง ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 6 กับ 5 ก็จะมีเลข 5 ทุกท่านที่เข้าทางด้านบนด้านล่างนะครับ ชุด 2 ตัวของอาจารย์ก็เข้า 2 ชุดทุกท่าน มี 52 ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี 59 นะครับ มี 59 59 นี่เป็นชุดเน้นของอาจารย์ด้วย งวดก่อนหน้าก็เข้านะครับ มี 25 งวดที่ออก 252 22 สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาสุดนะครับ งวดนี้ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 2 กับ 3 ทุกท่าน 2 กับ 3 ชุด 2 ตัวที่ติด 2 ของอาจารย์มี 25 26 27 28 29 ชุดที่ติด 3 ก็จะมี 35 36 37 38 39 ชุดเดียวที่ชอบของอาจารย์ก็คือ 23 3 ตัวอยู่ด้านล่างนะครับ มี 532 632 732 832 แล้วก็ 932 ตามนี้นะครับ สูตรคำนวณของแอด Pongjaidee มาต่อกันที่ชุดสรุปผลการวิเคราะห์ของแอดมาลีนะครับ เป็นข้อมูลด้านบน งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย ผมก็ลงให้ทุกท่าน แนวทางของอาจารย์เข้านะครับ เป็นตัวกลับ แอดมาลีทำได้ 589 นะครับ 589 หวยออก 895 สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ก็อยู่ด้านบนทุกท่าน มีวินรอสอนอ110 หน่วยมีแต้มด้วยนะครับ สรุปผลการวิเคราะห์จาก 15 ข้อมูล ได้ทั้งหมด 4 ชุดนะครับ ก็จะมี 138 158 568 แล้วก็ 678 ทุกท่าน แนวทางสรุปผลการวิเคราะห์นะครับของแอดมาลี ถัดมาจะเป็นแนวทางขนมไทยด้านล่างของแอดเศษคมนะครับ ตัวเด่นคำนวณได้ 5 ทุกท่าน 2 ตัวมี 50 กับ 56 นะครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดลุงนิน 2 มกรา 69 ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 2 กับ 5 3 ตัวได้ 158 258 แล้วก็ 594 2 ตัวมี 26 28 51 58 84 แล้วก็ 94 นะครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางภาพปริศนาปกแดงทุกท่าน งวดที่ผ่านมา 2 ตัวของอาจารย์มี 52 เด่นกำลังวันมีเลข 9 ตัวเดียวโดดๆได้ 2 นะครับ เด่นฝั่งทางขวาได้เลข 5 งวดใหม่ก็คือใบนี้ทุกท่าน 2 ตัวแถวบนตามที่เห็นนะครับ สำหรับเด่นกำลังวันศุกร์คำนวณได้ 0 2 8 นะครับ ข้อมูลด้านล่างของอาจารย์ตามที่เห็นนะครับ เด่นฝั่งทางซ้ายได้ 2 ตัวเดียวโดดๆได้ 7 นะครับ แล้วก็เด่นฝั่งทางขวาได้ 3 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ